ฝันเห็นคนขี้คุก ฝันเห็นนักโทษพึ่งพ้นคุกออกมา ฝันเห็นนักโทษที่พึ่งพ้นคุกออกมา แปลว่าอะไร ช่วงนี้มีคนทำให้ท่านเป็นทุกข์ เป็นกังวล ช่วงนี้จะมีคนทำให้ท่านเป็นทุกข์และก็เป็นกังวลอย่างมาก ดวงของท่านช่วงนี้มีคนคิดร้าย ท่านจะได้รับความเมตตาท่านจะได้รับความเมตตาความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่า จะมีนักปราชญ์ราชบัณฑิต จะมีนักปราชญ์ราชบัณฑิตให้ความช่วยเหลือท่าน คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่า ญาติพี่น้อง ช่วงนี้คุณอาจจะมีความทุกข์ใจบางอย่าง ที่หาคนเนี่ยเข้าใจได้ยาก คุณอาจจะมีความทุกข์ใจอย่างมาก ให้ไปเที่ยวแก้เครียดนะ ให้ไปเที่ยวทะเล ให้ไปเที่ยวห้าง ให้ไปเที่ยวทะเล คุณควรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนจากญาติ ช่วงนี้ดวงไม่ดีเท่าไหร่ช่วงนี้ดวงไม่ดีเท่าไหร่ มีคนจ้องคิดร้าย มีคนจ้องหาเรื่อง ท่านจะต้องรู้จักการปล่อยวาง เพื่อไม่ให้ตัวเองทุกข์ใจมากไปกว่านี้ เลขนำโชค เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง เนี่ยให้ไปทะเลปล่อยวาง เจ็ดสามหนึ่ง รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ